ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะจะพามาแนะนำวิธีการทำหัวเว็บนะคะในส่วนของใครที่จะ ทำเป็น portfolio นำเสนอผลงานนะคะตามวPA เนาะ ก็อันนี้คือ Google Site นะคะที่ทำออกมาแล้วนะคะก็ พยายามรวบรวมงานนะคะให้เป็นปีการศึกษานะคะแล้วก็มีสื่อการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ ประเมินด้านที่ 1 ด้านที่2นะคะแล้วก็มีตัว สื่อการเรียนการสอนต่างๆนะคะก็ออกแบบเป็น ในส่วนของออนไลน์ที่จะ แนะนำให้กับคณะกรรมการต่างๆมาตรวจผลงานของเรานะคะในส่วนของดาวน์โหลดก็จะมีนะคะ อันนี้คือทำไว้แล้วล่วงหน้านะคะก็ทำเป็นปกติแล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ส่วนที่เราจะทำวันนี้นะคะคือส่วนที่เป็นหัวเว็บตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวเว็บที่มีการเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะก็จะทำให้มีการ ดึงดูดความสนใจนะคะเขาเรียกว่าหัวเว็บเนาะ ในส่วนที่เราสามารถออกแบบได้เดี๋ยววันนี้เราจะไปออกแบบที่ตัว Canva กันนะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็เซฟออกมานะคะเป็น GIF แล้วก็นำไปแปะในส่วนหัวเว็บของเราตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะคะก็จะมาลักษณะแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะวิธีการแรกเลยก็คือเข้าเว็บไซต์นะคะ canva.com นะคะในส่วนของคุณครูที่สมัครใช้งานที่เป็นเพื่อการศึกษานะคะก็จะมีเวอร์ชันให้ใช้นะคะเนี่ยก็จะเพิ่มมาในส่วนของ Presentation เพื่อการศึกษากับวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะแต่ว่าในส่วนของวันนี้เราจะไม่ได้ใช้2อันนี้นะ เราจะไปใช้ในส่วนของที่เรียกว่าส่วนหัว ของ Google Classroom นะคะก็คือ แท็บตรงนี้นะคะหรือถ้าหาไม่เจอก็ใช้คำค้นนะคะ ใช้คำค้นว่าส่วนหัวของ Google ก็ได้ตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้พอดีว่ามันมีให้เลือกแล้วเราก็กดได้เลยนะคะ เขาจะ ล็อกขนาดมาให้อยู่แล้วนะคะตรงสไลด์ชื่อเราก็อาจจะเขียนว่าเป็น banner นะคะชื่อไว้เลยก็ได้นะคะ เป็น banner หัวเว็บนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะก็ อันดับแรกเลยเขาจะล็อกค่ามาให้ก่อนนะคะเราก็มีหน้าที่เลือกแบบนะคะเป็นธีมที่เราต้องการนะคะ แม่แบบที่เราต้องการนะ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของ วิชาหรือ สิ่งที่เราต้องการนำเสนอนะคะว่าเราต้องการแบบไหนโทนสีไหนนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณครูได้เลยนะคะ ในส่วนของเว็บ Kru-onnz นะคะก็ ออกไปทาง คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง ตามก็ได้ อย่างนี้แบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ สมมติว่าเราเลือกรูปแบบมาแล้วนะคะ ก็จะใช้ต้นแบบของเขาเลยก็ได้นะคะ หรือจะ เลือกแบบเองนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ อยู่ที่เราเลยนะคะ เอามาสักแบบแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะช้านะคะ เอาแบบนี้เลยกัน ก็ สามารถปรับแต่งรูปแบบของเขาได้เลยนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มเติมหรือ จะขยับก็ได้นะคะ Welcome to นะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนลายมือนะคะ ก็ ไปที่ตัวฟอนต์ตรงนี้นะคะ ในการโหลดฟอนต์ขึ้นมานะคะ ก็ ยังไม่ได้แนะนำเนาะ วิธีการถ้าฟอนต์ที่เขามีให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของเพื่อการศึกษาก็จะมีให้เยอะแยะเลยนะคะ เราก็สามารถใช้ตามที่ เขามีให้นะคะ หรือเราจะดาวน์โหลดเพิ่มก็ได้นะคะ การดาวน์โหลดเพิ่มก็อยู่ที่ว่าเราไปนำฟอนต์มาจากที่ไหนนะคะ เราอาจจะซื้อฟอนต์มานะคะ แล้วก็มาดาวน์โหลดเข้าไปใช้งานก็ได้นะคะ อย่างของ Kru-onnz ก็ใช้วิธีการซื้อฟอนต์มานะคะ แล้วก็เอามาโหลดใส่นะคะ ก็จะมีฟอนต์น่ารักน่ารักไว้ใช้นะคะ จริงๆก็จะมี พอใช้งานได้อยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ตัว ข้อความนะคะเราจะเปลี่ยนเพิ่มนะคะ ก็ใช้การเอฟเฟกต์ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มขนาดได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็น Kru-onnz นะคะ Classroom KRU นะคะ Kru-onnz Class นะคะ ก็ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ก็ปรับ พยายามโหลดตัวหนังสือให้อยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าปกติที่เคยใช้นะคะ เขาจะดึงจากข้างล่างไปใช้นะคะ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมุมมองใหญ่นิดนึงนะคะ พยายามดึงไว้ข้างล่างนะคะ นิดนึงนะคะกบตรงนี้ไม่เอานะคะ ลบทิ้งได้ ลดหลอดหยดไม่ใช้นะคะ เนื่องจากว่าวิชา Kru-onnz อาจจะเป็นในส่วนของ coding นะคะ เราก็จะไปหาองค์ประกอบเพิ่มนะคะ มาที่ตัวแท็บองค์ประกอบนะคะ ตรงนี้เราสามารถค้นเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะคะ ก็จะค้น coding นะคะ CODE นะคะ coding มีรูปอะไรบ้างให้ใช้นะคะ ก็อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พยายาม เลือกข้อความเลือกรูปภาพนะคะ ให้เหมาะสมกับ รายวิชาของเรานะคะ แล้วก็ปรับแต่งได้เลยนะคะ ประมาณนี้ การจับวัตถุก็ใช้เมาส์นะคะ แบบนี้นะคะ ตะแคงนิดหน่อยนะคะ หรือจะเป็นนะคะสัญลักษณ์โค้ดนะคะ การเขียนโค้ด รูปภาพใดๆนะคะที่เราใช้ใส่ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็น มาจากแหล่งตรงนี้นะคะ ตัวการ์ตูนค่ะถ้าอยากใช้ตัวการ์ตูนก็เปลี่ยนคำค้นเป็น การ์ตูน นะคะ ก็จะมีการ์ตูนให้ใช้นะคะ เราก็จะเน้นไปที่ตัวการ์ตูน น่ารักก็ได้นะคะหรือจะเป็นการ์ตูนเคลื่อนไหวนะคะ การใช้การ์ตูนเคลื่อนไหวก็ ล็อกไปเลยว่าเคลื่อนไหวนะคะก็จะมีการเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆให้ใช้นะคะ ตัวหลอดไฟกระพริบกระพริบนิดนึงก็ได้นะคะ ก็จะมีความดึงสายตานิดนึงนะคะ เพื่อที่ เวลาที่เรา นำเสนอนะคะมันจะมีความกระพริบกระพริบดึงสายตานิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราสามารถทำให้ฟอนต์ของเราขยับได้นะคะโดย นะคะ เลือกไปที่เคลื่อนไหวนะคะมันจะมีเอฟเฟกต์ของการเคลื่อนไหวทั้งเพจนะคะก็คือทั้งหน้าเลยนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาจะควบคุมมาทั้งหน้านะคะอยู่ที่ว่าเราต้องการให้เขามาแบบไหนนะคะ อันนี้สไลด์ที่1นะคะถ้าเราจะ ทำการควบคุมเขา1ข้อความนะคะก็ให้เลือกที่ของข้อความแล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวข้อความนะคะ เราสามารถล็อก อีกชั้นหนึ่งได้ว่าเขาควรจะมาแบบไหนนะคะ คลิกแล้วก็ มาแบบนี้ มาแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้เขาขึ้นมาแบบไหนนะคะ นะโอเค อันนี้คือสไลด์ที่1นะคะทีนี้ในส่วนของตัวอื่นนะคะเราก็สามารถ ขยับได้นะคะ ตัวละครอื่นๆนะคะสั่งได้นะคะ อันนี้สไลด์ที่1นะคะ เดี๋ยวขอความ เอฟเฟกต์อีกนิดนึง โอเคอันนี้คือสไลด์ที่1นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะทำ2สไลด์ซ้อนกันเพื่อที่จะให้เขาเป็นเหมือนตัว GIF นะคะก็คือเคลื่อนไหวซ้อนนะคะก็ใช้วิธีการคลิกขวานะคะแล้วก็ทำสำเนานะคะก็จะมีมาอีก1สไลด์ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเปลี่ยน ใส่เอฟเฟกต์นะคะ แบบจางนะคะ เมื่อกี้มาแบบ ธรรมดา อันนี้มาแบบ อลังการนิดนึงแล้วกันนะคะตัวเด้งๆนิดนึงแบบนี้โอเคนะคะ ทีนี้ในส่วนของการเคลื่อนที่2อันนะคะรวมกันนะคะเราก็มาที่ตัว play ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีการเคลื่อนที่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีการเชื่อมสไลด์นะคะแบบนี้ ประมาณนี้นะคะถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลดนะคะก็มาที่คำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะคะเราเปลี่ยนจากคำว่าวิดีโอมาเป็น GIF นะคะ GIF เสร็จแล้วเราเลือกทั้งสองหน้านะคะก็คือทั้งสองหน้านะทีนี้ถามว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเวลาได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ถอยหลังกลับเลยกันนะ เวลาเนี่ยมันเยอะไปนะคะเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะสัก4วิเปลี่ยนตัวเลขได้เลยนะคะ4นะคะ4วิ อันนี้สัก4วิเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่า ถ้าเราให้เขาเล่นช้าไปนะคะ มันก็จะนานนะคะ แล้วก็บังคับเวลาได้ อย่างเงี้ยเขาถึงจะเปลี่ยนนะคะ ถ้ายังไม่พอใจอีกสไลด์ที่ 1 เอาไปสัก3วิพอนะคะ3วิใช้ทั้ง2หน้าไปเลยก็ได้นะคะ นี่ก็จะรวมมาให้แล้ว6วินะคะ สไลด์ที่1เสร็จนะคะ สไลด์ที่2มาอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการนะคะเดี๋ยวควรไปเพิ่มรูปตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่า หารูปไม่เจอ ในการใส่รูปนะคะ เราก็ต้องอัปโหลดนะคะ ก็อัปโหลดสื่อนะคะ แล้วก็ไปหารูปที่เป็นรูปของเรามานะคะ ซึ่งตอนนี้ควร ดึงมาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ พอดีว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กรอบวงกลมนะคะ ก็มาที่องค์ประกอบ แล้วก็ค้นคำว่ากรอบนะคะ จะมีกรอบแบบนี้มาให้ใช้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้กรอบแบบไหน เดี๋ยว Kru-onnz ใช้เป็นกรอบวงกลมนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถดึงรูปนะคะ มาใส่ในกรอบวงกลมตรงนี้นะคะ นี่มันจะมาอยู่ในกรอบวงกลมเลยนะคะ ก็ เราก็จัดวางมันได้ละทีนี้ เดี๋ยวหาที่วางแป๊บ ไว้ตรงไหนดี Welcome to นะคะ ก็ รู้สึกว่าจะรกละ เริ่มรกละ จัดวางให้ดีๆเลย อันนี้โลโก้เราไว้ตรงนี้นะคะ ขายของนิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นเว็บไซต์เรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็มาที่การเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้เห็น แบบนี้เด้งๆนิดหน่อยนะคะโอเค อันนี้ค่ะ พอดีว่า ลบก่อนนะคะ พอดีว่า อันนี้เป็นต้นฉบับนะคะ พยายามทำให้ต้นแบบมันดีที่สุดก่อนนะคะ แล้วค่อยทำสำเนานะคะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะคะ เด้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟอนต์ก็อาจจะมาอีกแบบหนึ่ง ก็อยู่ที่เราเลย เอาแบบเวอร์ชันนี้แล้วกันโอเค ได้แล้วประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการนะคะ play ก่อนเลยก็ได้นะคะ อย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค แล้วก็ดาวน์โหลดเลยค่ะ ทั้งสองหน้าเปลี่ยนจากวิดีโอเป็น GIF นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เขาจะทำการดาวน์โหลดมาให้แบบนี้ เราก็มีหน้าที่รอนะคะ อีกตอนหนึ่งก็คือนำไปใช้ในตัว portfolio ของเรานะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้านี้ให้ดูนะคะ ก็ มาที่เมนูของการแก้ไขก่อนนะคะ อันนี้คือเมนูในส่วนของการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ปีการศึกษาแล้วกันนะคะ ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนเมนูภาพตรงนี้ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาต้องดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะดาวน์โหลดไปไว้ในกระเป๋าดาวน์โหลดนะคะรอ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะจะชื่อ banner นะคะ เขาจะชื่อตามที่เราตั้งชื่อตรงนี้นะคะ การนำไปใช้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะ เราก็ มันจะมีเมนูที่เขียนว่าเปลี่ยนนะคะ เราก็อัปโหลดนะคะ เพราะว่าไฟล์อยู่ใน กระเป๋านะคะ ก็มาที่คำว่า banner นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ นี่เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็จะมีขนาด ที่ อยู่ตรงนี้แหละ ที่จะสังเกตว่าตรงโค้ดนะคะ จะ อยู่บนจอเกินไปนะคะ เราก็อาจจะปรับก็ได้นะคะ ถ้าเราเห็นมุมมองอย่างเงี้ยเราก็ปรับนะคะ อันนี้จะอยู่เทียบสูงไปนะคะ เราก็ลดขนาด อันนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นก็ลดลงนะคะ coding ตรงนี้ไม่เห็นนะคะ ตรง coding ตรงนี้ไม่ค่อย หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ เราต้องทำให้มันหวือหวา มีความกระดึบกระดึบนิดนึงนะคะ โค้ดตัวนี้ ดึงดึง แบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สไลด์ที่ 2 ลบไปก่อน พยายามทำต้นแบบสไลด์ 1 ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เขาจะได้เป็นต้นแบบให้ โอเค สไลด์ 1 นะคะ โอเค ก็เพิ่มสไลด์นะคะ ทำสำเนาแล้วก็เปลี่ยน รูปแบบ ให้มันหวือหวานิดหน่อย สั้นๆเลยโอเคนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ดาวน์โหลดใหม่นะคะ ดาวน์โหลดซ้ำๆก็ไม่ผิดค่ะ แต่ว่า ความที่เขาดาวน์โหลดมามันจะชื่อซ้ำกันนะคะ เราก็ต้องดูว่า อันไหนที่มันเป็นปัจจุบันนะคะ อย่างนี้ก็ไม่ปัจจุบันละ เราก็ลบก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทำมาหลายเวอร์ชันนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะ เอาไปใช้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองเปลี่ยน หลักการก็มีแค่นี้นะคะ สไลด์อื่นๆนะคะ หน้าอื่นๆเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ สไลด์นี้อาจจะใช้แบบนี้นะคะ สไลด์ที่ 2 3 4 นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหน ก็เป็นตัว จัดการเว็บไซต์นะคะ ที่ น่าจะเหมาะสำหรับยุคนี้นะคะสำหรับคุณครูที่จะทำตัว WPA นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เราจะเปลี่ยนหน้าไหนอะเราลืมแล้ว ปีการศึกษาเนาะ ก็กลับมาเปลี่ยนเหมือนเดิมค่ะ อัปโหลดนะคะ แล้วก็เลือก banner นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นความที่เขาจะอยู่ในกรอบที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ในส่วนที่เราแก้ไขเสร็จแล้ว เราก็อย่าลืมกดคำว่าเผยแพร่นะคะ จะเป็นการอัปเดตเนื้อหาที่เรามีการแก้ไขเสร็จนะคะ อันนี้ ถึงเวลาที่เราปล่อยลิงก์ไปนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปีการศึกษานะคะ มันเอาห้องเรียน เมื่อกี้เราเปลี่ยนอะไรอะเราลืมแล้ว นี่ไง อัปเดตนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะดูใหญ่เกินนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะที่เราควรจะทำนะคะ แนะนำสำหรับคุณครูนะคะ ที่จะเผยแพร่ผลงานแล้วก็เก็บเป็นสต็อกงานไว้นะคะสำหรับเด็กๆก็สามารถทำไว้ได้นะคะ เป็น portfolio ของตัวเองได้นะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เจอกันค่ะ คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ